สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่วิดีโอเกม Training Volume เจ็ด นะครับในขั้นตอนนี้เราก็จะทำการเรียนรู้นะครับไฟล์ player shooting dba ครับในขั้นตอนนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักนะครับกับ source code บรรทัดที่ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสาม นะครับซึ่งก็จะเป็นกระบวนการในการที่จะเล่นเสียงนะครับหรือว่าเล่น sound นะครับเมื่อผู้เล่นมีการยิงนะครับเกิดขึ้นภายใน scene ของเกม การทำงานกับ sound ครับ Dark Basic ก็จะมีคำสั่งที่จะใช้ทำงานกับ sound อันดับแรกเราจะต้องมีการโหลด sound เข้ามาก่อนนะครับ การโหลด sound ก็จะเปรียบเสมือนกับการโหลดเอาทรัพยากรต่างๆ เข้ามาร่วมในการประมวลผลให้เข้ากับตัวเกมนะครับ เรามีการทำงานกับโมเดล เราใช้คำสั่ง load object นะครับ เรามีการทำงานกับภาพ เราใช้คำสั่ง load image เมื่อเรามาทำงานกับเสียงครับ เราก็จะใช้คำสั่ง load sound นั่นเองนะครับ ซึ่งคำสั่ง load sound ครับก็จะต้องการนะครับชื่อของไฟล์ที่จะใช้ในการโหลดเข้ามาก็คือไฟล์เสียงที่เราได้เตรียมไว้นั่นเองนะครับ ในการ reload ครับก็จะทำการโหลด sound ที่ชื่อว่า reload หนึ่ง wave นะครับ แล้วก็ทำการ assign หมายเลขของ sound นะครับ หรือว่ากำหนดหมายเลขของไฟล์เสียงนะครับ ให้กับ reload หนึ่ง นั่นเองนะครับ เราก็จะมีการสร้างนะครับในส่วนของหมายเลขของ sound ที่ถูกโหลดเข้ามาสู่เกมนะครับ reload หนึ่ง ก็คือหมายเลขหนึ่งนะครับ gun หนึ่ง ก็คือหมายเลขสอง reload สอง ก็คือหมายเลขสาม hit ก็คือหมายเลขสี่นะครับ hit สอง ก็คือหมายเลขห้า ในบรรทัดที่ หกสิบเจ็ด ครับ โหลด sound reload สอง wave นะครับ แล้วก็กำหนดให้เป็น sound หมายเลข reload สอง นะครับ ก็คือ sound หมายเลขสามนั่นเอง ในบรรทัดที่ หกสิบแปด ครับ โหลด sound gun หนึ่ง wave นะครับกำหนดให้เป็นหมายเลข gun หนึ่งนะครับ gun หนึ่งมีค่าเท่ากับ สอง ก็คือ sound หมายเลขสองนั่นเอง บรรทัดที่ หกสิบเก้า ครับจะเป็นการโหลด sound hit wave นะครับกำหนดให้เป็นหมายเลขของ hit นะครับ ก็คือหมายเลขสี่นั่นเอง บรรทัดที่ เจ็ดสิบ ครับ ก็คือโหลด sound hit สอง wave นะครับกำหนดให้เป็นหมายเลข hit สองนะครับ hit สองก็คือหมายเลขห้านั่นเอง ตอนนี้ครับ Dark Basic ก็ยังมีคำสั่งที่เราสามารถที่จะกำหนดนะครับการปรับแต่งความดังของเสียงนะครับ ก็คือการ set sound volume นะครับในบรรทัดที่นะครับก็คือการปรับแต่งเสียงของ sound volume ได้ตามความต้องการ อาจจะมีการปรับแต่งเสียงเป็นเสียงเบานะครับตามระดับความดังนะครับจาก หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ หนึ่งร้อย ก็คือดังสุดเต็มที่นะครับ ลดหลั่นตามหมายเลขที่เรากำหนดนะครับ ก็คือค่าที่เรากำหนดนั่นเองบรรทัดที่ เจ็ดสิบสอง ครับ set sound volume hit สองนะครับกำหนดเป็น หนึ่งร้อย และบรรทัดที่ เจ็ดสิบสาม ครับ set sound volume gun หนึ่งกำหนดเป็น เก้าสิบ นะครับ เสียง reload ก็จะดังกว่าเสียงของการยิงนั่นเองนะครับ เราเตรียมทรัพยากรของเสียงนะครับ มีการ set volume เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะมาเรียนรู้ในส่วนของ loop การทำงานของ Player shooting เพื่อที่จะทดสอบการยิงทางฝั่งผู้เล่นครับ ขอบคุณครับ